ของใคร
ของตัวไง
ให้พูดอีกครั้งของใคร
ก็ตัวก็
ของเขาอะนะจ๊ะเขาอะนะจะใส่แบบนี้อะเขาไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรก็ของตัวนี่ชัดๆ
ของใคร
สวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมจ๊าบจากช่องโคตรจ๊าบ Channel อีกแล้วนะครับผมนะฮะคือผมกลับมาแล้วครับทุกคนผมสกรินจ๊าบดาวร้ายกลับมาแล้วครับผมตะเลเลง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 ตะเลงตะเลเลงเต็งเต็งถึงโป๊ะปามนี่นะครับทุกคนก็คือไปเดินตลาดมาทุกคนวันนี้ก็ไปแวบเห็นนี่มาครับทุกคนผมไปซื้อนี่มา
นั่นอะไร นั่นอะไรนะนั่นอะไร
G-string นะครับทุกคน G-string นะครับผมนะ ผมไม่ได้ซื้อมาทำอะไรทุกคน ผมซื้อมารัดหัวครับซื้อมารัดหัว ช่วงนี้ปวดหัวครับ
เวลาเราผมจะมัดตรงนี้ ผมปวดหัวผม
รัดแก้ปวดหัวไงทุกคน เออ เออ ก็คือตอนนี้นะครับ คือจ๋าไม่อยู่นะครับ ทุกคนจ๋าออกไปหาเพื่อนนะครับ ไปทำงานอะไรของโรงเรียนอะไรเขาก็ไม่รู้ครับเออแล้วก็ผมก็เลยแบบต้องแกล้งเขาหน่อยทุกคนแบบว่าไม่ได้แกล้งนานอะไรเงี้ยเนาะเออทุกคนก็เรียกร้องมาแกล้งพี่จ๋าหน่อยครับแกล้งแฟนหน่อยครับอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบนึกแผนได้ก็ต้อง จัดหนักจัดเต็มเลยนะทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแกล้งนะครับ ทุกคนเอ้ยไม่บอกไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเขาจะรู้กันหมดว่าผมจะแกล้งอะไร เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องโคจ๊าบ Channel ด้วยนะครับผมไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน เราจากกลับมาครับทุกคนบ๊ายบายโอเคครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะเอานี่นะครับยางรัดผมผมนะ <laughs> ไม่ใช่ G-string นะครับ เอาไปซ่อนไว้บนเตียงนะครับ แต่ตอนที่แบบก่อนที่เราจะแบบว่าเอาไปซ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำห้องให้รกก่อนนะครับบอกลูกไปบอกแม่นะรู้เปล่าว่าปาแกล้งอ่ะเข้าใจปะน่ะโอเค เดี๋ยวไปดูเลยครับทุกคนทำห้องก่อนรกก่อนแบบแบบเหมือนแบบว่าเพิ่งเสร็จภารกิจอะไรเงี้ยทุกคนแบบเหมือนเพิ่งเสร็จภารกิจเอาเอาไว้ตรงไหนดีตรงนี้ไหมเห็นไหมเห็นปะ ยังไงผมก็โดนด่าเชื่อผมไหมว่าแบบจ๋าเขาไม่ชอบแบบให้เห็นเห็นห้องรกอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าจ๋าเห็นนะจะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวผมแบบแกล้งทำงานก่อนอีกสักแป๊บก็คงกลับมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับเฮ้ยทุกคน ผมได้ยินเสียงปิดประตูมาแล้ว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 เดี๋ยวเราทำเนียนทำเนียนเอามาแล้วเหรอ
โอ้โห
อะไรอะ
แล้วทำไมมันเป็นขนาดนี้เนี่ย
อะไรอ่ะเป็นอะไร
แล้วอะไรทำไมรกอะไรขนาดเนี้ยแล้วทำไมไม่เก็บล่ะ
เจ็บอะไรอะ
เนี่ย ผ้าเนี่ย
ผมก็เก็บดิ
แล้วทำไมไม่เก็บล่ะ
ก็เก็บเองเลย
แล้วทำไม แล้วทำไมถอดแล้วมันแบบ ไม่เอาใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยอะ
ก็เก็บเลย
แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นอะนะ
ก็ทำงานอยู่
ทำงานอะไรเห็นนั่งกินขนม โอ้โห และอันนี้คืออะไร ฮะ
บอกมันเล่น
บอกอะไรเล่นอะไรอื้อหือจะหลุดเลยขนาดนี้
อ่ะอะไรอ่ะก็บอกมันเล่นนะทำไมอะก็เก็บไปเลย
แล้วทำไมอยู่เฉยๆมันไม่เก็บอ่ะ
ก็ไม่ว่างไง
ไม่ว่างนั่งทำเล่นกินขนมเนี่ยนะ
เออ ก็ทำงานอยู่ ก็ตัวเป็นคนพูดเองว่าตัวจะเป็นคนเก็บห้องอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วทำไมมันรกขนาดนี้อะ
ตัวก็ทำไปดิ มันรกก็เก็บดิ ก็แค่เก็บแล้วจะบ่นอะไร
โหแล้วขนม
ทำไมอ่ะ
แล้วกินทำไมมันออกมาอย่างเงี้ย
แกะแรงไปหน่อย
เธออย่ามาซุกมกซุกซักได้ปะ
แกะแรงไปหน่อยมันกระเด็น
โห
ผมก็พับปลายผ้าเพื่ออะไรให้เรียบร้อย
คือแบบ
อะไรอ่ะ
ก็คือเขาไปทำงานมาแล้วเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเหรอฮะ
เอาก็ทำไปดี ใครว่าอะไรอ่ะตัวก็ทำ
แล้วนั่งเฉยๆนะไม่เห็นทำอะไรเลย
ก็เพิ่งพักงานบ่นให้ได้อะไรขึ้นมา
สบายเกินไปไหม
บ่ายไม่สบาย
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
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 คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรทำไมเป็นแบบนี้
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ไม่รู้
ของใครเนี่ย มันคืออะไรเกงในเหรอ
ของตัวนั่นแหละกางเกงในอ่ะ
ทำไมมัน ทำไมมันอันเล็กอย่างเงี้ย
ก็ของตัวเนี่ย
จะเป็นของเขาได้ไงเขาไม่เคยมีแบบนี้ของใคร
ไม่มีได้ไงนี่ของตัวเนี่ย
อันน้อยขนาดเนี้ยของใครเอามาทำลายของใครเนี่ย เนี่ยของใครน่าเกลียดว่ะ
ก็ของตัวนั่นจะของใครล่ะ
มันไม่ใช่ของเขา
ไม่ได้ของตัวได้ไงก็ก็ตัวเป็นคนใส่อยู่คนเดียวเขายังเห็นตัวใส่อยู่เลย
เขาจะไปใส่ตอนไหนฉันจะไม่เห็นตอนไหนที่เขาใส่อ่ะ
อ่ะก็ตัวก็ใส่อยู่วะ
ของใครอ่ะ
ก็ของตัวไง
ของใคร
ของตัวไงไม่ว่าของใครล่ะ ก็ของตัวนั่นแหละจะของใครล่ะเอาไปตัวก็เอาไปเก็บดี
ของใคร
ของตัวไง
ให้พูดอีกครั้งของใคร
ก็ตัวก็
ของเขาอะนะจ๊ะเขาอะนะจะใส่แบบนี้อะเขาไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรก็ของตัวนี่ชัด
ของใคร
ๆของตัว
ของใคร
ของตัวแหละ
ของใคร กินขนมปล่อยแม่ง
อะไรก็ของตัวเนี่ยตัวเป็นคนใช้เองซื้อเองใช้เองอ่ะ แล้วจะมาบ่นทำไมเนี่ย
เขาไม่ได้ซื้อ แล้วจะมันจะมาอยู่บนเตียงได้ยังไง เอาเนี่ยใครของใครเนี่ย มันอยู่บนเตียงด้วยเนี่ย ของใคร ฮะทำไมเขาไม่อยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี้ย เธอพาคนอื่นเข้ามาเหรอ
เจ๊
ของใคร เงียบ ของใคร
ก็ของ
ของใคร
ของตัวนั่นแหละ
มันไม่ใช่ของเขา เธอดูตัวเขาแล้วเธอดูนี้มันอันเล็กขนาดเนี้ย อีนั่นมันต้องผอมขนาดไหนอะถึงจะใส่กางเกงในแค่นี้อะฮะ จะพูดไม่พูด ขอหายใจทำไม จะพูดไม่พูด
โอเค โอเค
อะไรโอเคคือ
พูด ยอม ยอมรับก็ได้
ยอมรับคือ
ของเขาเอง ซื้อมา อยากลองไงก็อยากลองไงว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าลองใส่ดู
มันจะเป็นของเธอได้ยังไง เธออย่ามาแบบ ขอร้องอย่ามาเปลี่ยนมันเป็นของใคร ไม่ตลกนะเนี่ย ไม่ตลก
ของเขา
แล้วเธอจะมาใส่ยังไง
อยากเป็นกระเทย ซื้อมารับผม
ตลกเหรอ
ซื้อมารับผม ปวดหัวช่วงเนี้ย
เวลาเราผมจะมัดตรงนี้ ผมปวดหัวผม
ปวดหัวมาก ก็เลยซื้อมารัดผม ของเขาเอง เขาซื้อมา
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรก็ต้องเชื่อแล้ว จังหวะเนี้ย ซื้อมาเขาเป็นคนซื้อมา
เธอนะจะกล้าซื้อใครไปซื้อให้เธอ เธอนะกล้าไปเข้าร้านแล้วก็ซื้อแบบนี้มา
ก็ไปกับมิ้นท์ไง มิ้นท์กับพี่ดิดไง ก็ไปเดินตลาดมาก็บอกอยู่ว่าวันนี้จะไปเดินตลาด ก็เลยให้มิ้นท์ซื้อมาให้เนี่ย ให้มิ้นท์ก็เขาไปซื้อมา เขาซื้อมาเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อยากลองไง
น่าเกลียดอ่ะไอ้จ๊าบไม่ตลกของใคร
ก็นี่ไงซื้อมาอยากลองใส่ซื้อเขาซื้อมาเองเขาซื้อมาทำไมล่ะ เป็นไรเขาซื้อมาของเขาซื้อมาซื้อมาแกล้งตัว ซื้อมาถ่ายคลิปนู่นดูนู่น ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวตัวไปดูตอนเขาเปิดคลิปได้เขาซื้อมามันไงก็ไปถามมิ้งกับพี่ดิดได้เขาซื้อมารัดผม เอา
รัดให้หัว
อย่า
หมดเลย
เอาไปดิ
ไม่เอา
ซื้อมาให้ลองใส่
ไม่
ไม่ให้ตัวใส่เขาดูด้วย
ไม่
อ่ะดูกล้องหน่อยนะหันไปดิ โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของที่ผมทำรกก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะให้
ไม่ต้องเก็บจ้ะทั้งหมดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวให้จ๋าลองใส่ดู
ไม่เอา
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย